สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ ขึ้นมาส่งบ่าวไข่ไปเฮ็ดงาน เจอสาวจ่อยหาบน้ำ ถามเพิ่นว่าพอแล้วว่าซั่น มาพี้เฮ้ย พี่น้อง มามื้อนี้เฮือนนางสาบสิแล้วเลย นางลัดมาทางนั้น สิแล้วแหละ ดีใจนำนางพี่น้อง ยังแต่ทางนี้ล่ะวะ หนึ่ง สอง สาม ยังสามแผง
ไปเต็มที่หาบได้
ก็สาดมื้อนี้ก็แล้ว สิหาก็สาดบานประตูเลย
ดีใจพี่น้องเอ้ย ขึ้นมามีนะเฮือนนางสาบสิแล้วเลย ยังสามอัน
ที่ว่าสิเอาพื้นตะกะโลแหละ มักเริ่มพอมาว่าเอากระดูกพวกคือก่อนจำเป็น
เออ เฮ้ย ใส่บานนั่นแล้วก่อน ใส่บานแล้วอยาก ใส่บานแล้วก็อยากขึ้นแล้วก็ขึ้นบาดนี้ ใส่บานแล้วก็อยากขึ้นนอนแล้วก็ขึ้นบาดนี้ มัน
ว่าเดือน 6 ได้
นั่นแล้ว ของอัน ของได้อันบานประตูแล้วบ่ย้านเลย สิให้บ่าวไข่หาบน้ำซอยสาวจ่อยพี่น้อง
คืออยู่ว่าเฮาบ่เคยหาบน้ำนั่นนี่
ขึ้น ใช้บานประตูแล้วขึ้นได้
มันสิเป็นหยัง เฮาก็นอนไปนำอันนั้นแหละ บ่ได้เงินแล้วจั่งปูกะโลกะ
นั่นแหละ ว่าเอื้อว่าพ่อแม่มาว่าอยากได้เครื่องครัวคือก่อนว่าซั่น มันจำเป็นว่าซั่น
ใส่บานประตู
โอ้ย มันสิเฮือนครัวนะคะ เมื่อเฮ็ดหม่องเก่าก็ได้เฮ้ย
เฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ ต่อออกมานี่ก็ได้
ได้สิต่อข้างหน้านี่ ได้ฮะ ฉันมันบ่แล้วก็ได้แต่หมู่ก็นุ่งดีว่าซั่น พอได้อาพาไปเนี่ย หมู่อ้อม ทางภายหนึ่งขาว
เป็นจั่งใดเฮ้ย ไข้น่ะ
ไข้แน่แล้ว
ได้ไปหาหมออยู่
บ่
นางย้านเข็มพี่น้องเอ้ย ไผคุมไปนางก็บ่ไป เน่ามึงเอ้ย <laughs> ย่านแนวบ่ย่าน
ป้าเดี๋ยวเฮาสิลุกได้
จะได้มุงอะสิเอาผ้ามาเฮียมาแอ้ม แอ้มแล้วสิดังไฟขึ้นมัน
เอาผ้ามาเหียมาแอ้มเอา
เออ มีเงินก็เฮ็ดต่ออีก
แม่นนะ
บ่าวใครหาบน้ำพี่น้อง
คนห้ำหัวนะ เดือน 6 นะ
อยู่เด้อ
เจ้าคือบ่ลัดเมือทางสาวจ่อยลัดเมือพี้เฮ้ย
เฮ้ย หลามกับสาวหลามเมื่อวานตักน้ำเถอะ ข้ามหัว
ไผมาคุมนางไปหาหมอนางก็บ่ไป นางย่านเข็ม
ไคแน่แล้ว
ไคแน่แล้วนางว่ะ
ยาคุมมื้อวานนอนเบิดมื้อ
กินยาบ่
เออ ยามื้อวานกินยาเบิดมื้อ คุม ยาคุมเบิดมื้อ หักเบิด
ยากุมเบิดมื้อนางว่ะ
ก็เลยไคแน่
มื้อนี้กินข้าวแล้วแล้วก็กินอีกเด้อเฮ้ย ให้มันขาดไปเลย
เมื่อวานเนี่ย มันบัดมาตกเมื่อวาน
ลงไปหาหน่อไม้หั่นใด
เออ
ของมันอากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย ไผกะไข้หลาย พุ้นไห้ทางผู้เฮ้ย ยังสามแผงกะแล้ว เขาเจ้าสาบมื้อนี้กะแล้วแล้วนี่เนาะเฮ้ย
เออ แล้วก็สาบตีนอยู่นี่ ตีนเขาเอง
เออ สาบมันอยู่บ่ตีนมันนี่ไว้ เถื่ออยากแต่งเด้สะ
ที่เขาขอให้เพิ่ม เขาให้เขาเพิ่มเงิน 1,200 2,000 1,200 นี่แหละ
เขาให้เพิ่มเงิน 1,200 ละเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เอาก็แต่ง
สิแต่งนะบ่
แต่งบัวนะ
แต่งบัวคือจีน
แต่งบัวแอวนะ
พวกนี้มาก็ใช่ให้สาบไปเลยใช่
แต่งบัวแอวคือเฮือนบ่ต้องฮิปนะ
บ่แต่งบ่ แม่เฒ่าลาวบ่มัก แม่เฒ่าลาวบ่มักเฮ้ย
เอ้ยสิสาบบ่ได้ก็มีเอ้ยสิแต่งตีนมันน่ะ
ฮะ เสียเงินหลายแล้วแม่เฒ่าลาวว่ะ <laughs> ประหยัดเนาะแม่เฒ่าเนาะ
สาบไปเลยอะ
เขาจ้างก็เราไปแล้วมาก็ได้งง ไปตัวมาจาก
สิแล้วแหละเด้ สาบอีกมื้อนี้ก็แล้ว
นี่สาบตีนพ่อนะ
แม่นำบ่หนึ่งเขานะ
เออ
ตกเข้ามาไปจากเงินใจเขาพายดึงมาเท่านั้นแหละ
ไผน่ะ คันบ่มีเงินก็ซื้อสายต่อมาใช้ก่อนก็ได้
บ่ เฮาจะเอาคนตัวมาใส่ตัวนี้
เออ
เฮาไปซื้อสายตัวนี้ ตัวนี้
เดี๋ยวเราซื้อสายมาใส่ไม้ สายตัวมันสั้น เจ้าคงเตอร์ตัวนั้นมาใส่อยู่นี่ก็ได้
ย้ายมานี่แหละน่ะ ย้ายมาแล้วก็มีแต่ซื้อสายเพิ่ม
ซื้อสายอะ เฮาสิซื้อกระดานเพิ่มเลย
หมูแน่
สาย 1,100 สาย
13,000 กูเคย
ไผนะ เออ 13,000 อะเลียแหละ เขาในเถียงซุมเฮาหั่นน่ะ ไผเก่าก็ยัง 13,000 อยู่บ่
บ่ บ่แพงเอาตัวเก่า
ก็ดีว่าไป สายกะให้เขาเจ้าซื้อเองโลดแหละ เขาเจ้าไล่เอา
เด้ซื้อเฮอคง กระดาษก็ซื้อเฮอคง ตัวเก่าสิออก
มันว่ามันแพงก็มันแล้ว
แพงยังอีก เฮ้ย
บ่แพง
ตัวแรกมันจะถีบ
ยักบ่เกลือ
เออ
เอาคือเงิน
เออ บ่ ซื้อสายมันนั่น อะไรก็ม้างไฟตัวเก่าน่ะออกมา
สายคง 1,800
สายน่ะ
เออ
แต่เฉพาะอันนี้นะ ให้เขาเจ้าไปซื้อ
รู้จักแพง
กูจะไปถามมันนะ
อันถามพ่อแอผู้ลาวเก็บไฟนั่น
เอามาแพงไปแล้วอะ
เออ ให้แต่ค่ามือลาวก็เอาแหละ
คำนี้ไฟแพงแล้วล่ะ มันก็เขาเร็ว
เออ คันเข้าใหม่น่ะแพงหั้นแหละ
เข้าใหม่แล้วเอาหม้อย้ายหม้อ
ย้ายตัวนั้นมาแล้วก็ซื้อสายเพิ่ม
แล้วหม้อเก่า
แล้วก็เอากระดานใหม่มาใส่
เออ กระดานเก่าเอสออก มันหลายปีแล้ว
มันเอาเงินน่ะ
ติดเสากลางเลย
บ่สิเขียนพาวของน้องเด้
แล้วว่าจะขึ้นนะ
คนใส่กันสัตว์กันสัตว์เด้
เขาใช้คนถามว่าจะก็ใช่ ให้เป็นไม่เสร็จ
กันสอดนั้น 1,100 จาน 1,100 มัน 2,000
กันสอดน่ะ 1,100 บ่เฮ้ย เออ มันลงแล้วซะ
มันลง
ตอนเฮาใส่นะ ตอนเฮาใส่นะ 3,000 ปลายพุ้น ใส่ในเฮือนหั่นน่ะ
นี่ดอกมือเขาบอกเอา
กันสอดเขาใส่หาคนตาย ถ้าบ่มีกันสอด
เฮ้ย มึงเฒ่าแล้วมึงยังอยากใส่กันสอดอยู่วะ <laughs> ไม่เถื่อลูกมันเด้ มันใส่โลด มันอยากใส่กะ
มันจะตาย
โอ้ แล้วมันใส่ยังสั่นคือเก่า
ฮะ
ใส่ยังสั่น
มันอันนั้น มันสอดอยู่ มันหักตัดได้แม่เฒ่าเฮาใส่นะ
บ่ค่ะแม่ คนไปต้องที่นะ
คันเฮาใส่กันสอดนะ เวลามันสอดมันก็ตัดไฟเฮาเด้
บ่ใส่ สิใส่แล้วมันบ่ใส่ ใส่เอง
กูจะบ่ดังไฟนั่น
ดังไฟต่างหากจะอยู่
ดังไฟก็ต่างหาก ดังไฟก็ย่อขึ้นแล้วก็ได้มุงแล้วก็เอาอันน่ะแอ้มเอาซะก่อนก็ได้
เอามาเหี้ยเนาะ
เออ
สั่งคือวันนี้
เอาผ้าไม้เหี้ยนะมาแอ้มเอาก่อนก็ได้ พอได้นึ่งข้าว
นึ่งข้าวแบบเวลาฝนตกนะ
เออ พอบ่ได้เที่ยวเมือนึ่งอยู่พุ้น เออ
ล้มตาย
<laughs> พอดีล้มตาย <laughs> สิแล้วเลยเด้
ผ้าไผ่มันเลือดแล้วผ้าไผ่
เนาะ
เชิงซาทั้งหมอทั้งกลางเลือด
บัดแล้วก็บักใหญ่เอิงเติงอยู่
เนาะจังได๋เบิ่ง
ก็ต้องขอบใจ FC นางทุกๆท่าน บัดอันสาบแล้วก็เอิงเติงอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ มันบ่ได้น้อยได้
ถ้ามีเงินสิเห็นก่อแอลอยู่ ถ้ามีเงินนะเห็นคนแรกไปก่อน แต่ให้มันงามคือเขาเนาะ
เฮ็ดมัน
หางามดอก เงินน่ะ
ยังสามแผงเขาเจ้ามาสาบมื้อนี้ก็แล้วแล้วนี่เนาะ
แล้ว
มันใช้ผักตู้ว่ะ
มาใส่บ้านประตูให้มัน
เออ
ประตูให้อภัยเขาถ้าอภัยเขาแล้วก็
เอาไผอันเฮ็ดบ้านประตูแล้วแล้วก็ขึ้นเชยบัดนี้ อยู่เชย
คันใดยังบ่ได้
คันได้บ่ได้กันเอาอันน่ะมาอันใส่เอาขึ้นเอาก็ได้
มาแดนเอาแล้วคือตะอ้วนสตาร์ไว้
<laughs> อิหยังก็เฮ้ยจ่อย
คือตะอ้วนนั่นกูสตาร์ไว้มา
เอ้า <laughs> เน่ามึงเอ้ย นางไข่แน่ล่ะพี่น้องเอ้ยนางเว้าเลยวันนี้มื้อนั้น
อ้าวว้าวไม่ได้ฟังข่าว ปิดสิงหอนนะ ถ้าว่า
พี่น้อง ปะกุ้งกุ้งหนึ่งได้
S O L ใส่ L
อันนี้ทางในเนาะ ดีใจนำสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
เขาเห็นคนได้แต่จอยเขาไม่ได้ปาดสามเหลี่ยมเจ้านะเจ้า
ฮะ
เขาไม่ได้ปาดสามเหลี่ยมเจ้าอ่ะ มันเรียกว่า
โอ้
นุ่มเนาะ โอ้เข้ามาเข้ามา
มันเป็นหยังเฮ้ย <laughs> มันบ่เซอมันบ่ซ้ำกัน
เขา เอาโบได้ปาดสามเหลี่ยมให้เลยแต่ละแผงนะ
จะเคยเห็นอะไร
โอ้โอ้นุ่มมา อ่ะ มันเรียกว่า
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยก็บางแนมันแตกน่ะ
มึงดู
แต่แบบเขาปั้นเวลา ผ่านสี่ห้าสิบปั้นเด้อ
อันนั้นมันเรียกว่าผมโอเคลายหนึ่งผมถึง 2 เส้น3
อืม
เส้น โอ้ เขาบริปาดสามเหลี่ยมให้เลย
เออ
เขาอันสาบขึ้นแล้วเขาก็ปั้นแล้วแล้ว ก็สร้างมันเด้อเอ้ยแล้วเลยงามเลยซ้ำนี้ก็ได้
เฮ้ยแตกเลย
อ่ะสร้างมันเด้อเอ้ย
โอ้โห พอปีแตกเลย
เออพ่อปีกันแท้
<laughs> สร้างกันเนาะเฮ้ยเนาะ
ใส่ได้แต่เงินปะ
อืมช่างก็อยากได้แต่เงินนางว่า
เพราะถ้าเหตุมูต้องเห็นดีๆเหมือนแต่คือมันปกติเนาะ
คันแม่นอันนั้น
โอ้ แตกคือกันก็เรื่องจะซุยจะแตกนะ
แบบ
ของ
แทกได้เนาะ
ของอีซุยก็แตกคือกันเด้อเฮ้ย
นี่ฮะแต่ร้าย
แตกแต่เฮาปั้นเฮ็ดเองกับมือกันยังแตกเงินจะจ่อยแต่ในเงินจะซื้อจะเป็นหยัง
นี่ งานแต่ โอ้
เป็นน้ำปูน
แค่แต่
มันแห้งหลายอีหลีเด้อเฮ้ย
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ค้ามเป็นน้ำปูนพ่อใหญ่ค้าม
ถ้าสิสามใบมันจะแตกให้ก่อน
มันแตกคือเก่าเฮ้ย
เออ
มันบ่อันนั้นดอกมันแหยะซื่อๆ
มันบ่ได้ดอกมันบีซื่อๆซั่น
บัดอัน
โอ้โอ้โอ้
บัดแล้วมีเงินก็ทาสีใส่มันก็บ่เห็นแล้วเฮ้ย
เออทาสี
คือการแบบตกเก็บซีตกเก็บให้กัน
โอ้ยมันบ่เห็น
บ่ตก
ดีใจนำสาวจ่อยกับแม่พี่น้อง เฮือนสิแล้ว
จับสากเหลี่ยม จับสาก
หลังบักใหญ่นะเฮ้ย
ปั่น ปั่นแล้วมันแห้งแล้วก็ปั่นนะ
นางเว้าได้แล้วมื้อนี้มีแฮงเลย
ให้มันสิ้นใจไม่ได้นะ สิ้นน้ำมันแตกนะ ฉันแบบนี้น่ากับบ่มีความสุขแล้วมันเฮือนแตก
<laughs> มันบ่เป็นหยังดอกเฮ้ย
ยังเนี่ยย่านเป็นหยัง
โอ้ย
น่าจะแตก
มันบ่ฮู้เฮ้ย มันบ่เป็นหยังดอก อันนี้ก็บ่แล้ว เขาเจ้าก็ปูกระเบื้องอยู่
พี่น้องเอ้ย ครับ อยากได้เฮือนครัวอยู่แล้วก่อน มันต้องล้างเบื้อง
โอ้ย ส่ำนี้ก็นอนได้แล้วเฮ้ยเอ้ย
อุตส่าห์อยู่แล้ว
เออ สา
เอาแต่สาดยางเลย มันแจกคือมาอีกแล้ว
สาดยางน่ะมันเป็นน้ำ
แม่นเป็นน้ำ
ลาแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮง สุขุสุขคน สบายดี